สวัสดีครับวันนี้ผมครูสำราญนะครับจะ มาแนะนำในการทำคอร์ดนะครับ คอร์ดกีตาร์โปร่งนะครับ เดิมทีเราจะสร้างคอร์ดอยู่ในสไตล์นะครับที่นี่มันผมรู้สึกว่ามันไม่เนียน เหมือนกับการตีคอร์ดการ strumming นะครับ ทีนี้ ถ้าเราสร้างอยู่ใน pad เนี่ยนะใน pad นี่นะ pad ตรงนี้นะครับมันจะเนียนกว่านะครับเพราะว่าเราก็มี ที่เขาทำไว้แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็จะมาสร้างใหม่นะครับ เรามาสร้างใหม่ นะครับมาฟัง คอร์ดที่ผมสร้างไว้นะครับ การตีคอร์ดเหมือนการเล่นกีตาร์จริงๆเลยนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับให้เรา กด Sync Start Select ตรงนี้นะครับของ Multipad Control นะขั้นแรกนะครับกด Select นะครับ Sync Start Select อยู่ตรงนี้นะครับ ของ Multipad Control นะครับกด เข้ามาปุ๊บ เข้ามาอยู่ในหน้าจอนี้นะครับ อาจจะอยู่ใน Preset หรืออยู่ใน User ก็แล้วแต่นะครับ อันดับแรกให้เรากด ไปที่ Preset Preset นี่คือเขาทำไว้แล้วนะครับ ของเครื่องเนี่ยเขาทำไว้แล้ว ถ้าเป็น Preset เดิมของเขาเนี่ยนะครับเรามาฟังดูว่า มันจะเป็นยังไงโดยการกด ที่ ปุ่มของ Multipad ฟังเสียงก่อน เนี่ยคือ ก็จะมีหลากหลายอันนะครับมีหลากหลายปุ่มปุ่มที่1อย่างเช่นปุ่มที่1ปุ่มที่2ก็มีหลายเสียงนะครับมีหลายเสียง อันที่2ก็จะเป็น เนี่ย มันก็ไม่พอใจเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยจะสร้างใหม่นะครับ วิธีการสร้างใหม่ก็คือให้เรากดไปที่ ที่เราจะเลือกที่จะไปสร้างใหม่นะครับ กดแล้วก็ Copy ทำการ Copy มันก็จะให้เรามาวางไว้ที่ User นะครับ แล้วก็กด Copy here Copy here อันนี้ได้มาแล้วนะครับ จะทำการแก้ไขนะครับทำการแก้ไขโดยการกดไปที่ เมนูนะครับ กดไปที่เมนู ตรงนี้นะครับ เมนู เสร็จแล้ว ก็กด ไปที่ MPad Creator นะครับ มันจะอยู่ในเมนู 2 นะครับ กดที่เมนู 2 แล้วก็ MPad Creator กดคำว่า MIDI Multi Pad Recording นะครับ อันนี้จะทำการแก้ไขอันแรกนะครับ ทำการแก้ไขอันแรก วิธีการแก้ไขก็คือเรามาดูตรงนี้ Step Edit นะ Step Edit นี้จะเป็นโน้ตที่ทำการแก้ไขได้นะครับ เข้าไปที่ Step Edit อันนี้เราสามารถที่กดฟังได้นะครับ ที่เขาทำไว้แล้วจะเป็นอย่างนี้ นี้ผมจะทำการแก้ไขโดยการฟังว่า จะต้องการ dynamic อย่างไรนะครับ dynamic ที่เขาทำไว้แล้วเนี่ย ผมชอบสไตล์การตีคอร์ดด้วยลง ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงอย่างนี้นะ หลายคนก็จะตีคอร์ดแบบนี้เนาะ ในกีตาร์โปร่งลง ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงหรือลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้เขาทำมาให้สองห้องนะครับอันนี้คือจังหวะย่อยจังหวะที่1จังหวะที่2จังหวะที่3นี้ผมจะ Copy ให้มันไปอยู่ในจังหวะที่2 จังหวะ ที่ 1440 นะ 1440 ตรงนี้ไม่มีนะครับ มันจะเป็น จังหวะที่ 3 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะสร้างโดยการ copy มาสักอันหนึ่ง ถ้าเราวางเลยเนี่ยนะครับ มันจะมาอยู่ในจังหวะ ถ้าเรา copy ทั้งหมดเนี่ยมันจะมาอยู่ในจังหวะที่เราวาง ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในจังหวะ ที่ 0060 เนี่ย มันก็จะเป็น 0060 ทั้งหมดเลย นี้ ผมก็จะหา จังหวะที่ผมจะ Copy มา แต่ว่า จะสร้างจังหวะที่จะมาลงก่อนนะครับ เราจะต้องสร้างจังหวะที่เราจะเอามาลงอยู่ในจังหวะอะไร เราจะไม่ให้มันทับซ้อนอันเดิมนะครับ แล้วก็ทำการ Copy แล้วก็วาง สักหนึ่งตัวนะครับ จะเป็น B เหมือนกันนะที่ผม Copy มาเมื่อกี้นี้ แล้วก็หมุนไปจังหวะที่ 1440 ท่านอาจจะทำจังหวะเหมือนผมก็ได้เบื้องต้นนะครับ ถ้าท่านไม่ พอใจก็เข้าไปเปลี่ยนเอานะครับทำตามผมเลยก็ได้ เนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่ 2 แล้วก็จังหวะย่อยไปอีกในจังหวะที่ 1440 นะครับ ตรงนี้นะ 1440 แล้วผมชอบจังหวะนี้มันเบาดี ตัวนี้นะครับ จังหวะตัวนี้ 3 ตัวมันซอฟดี ในจังหวะ 3 จังหวะที่จังหวะ 3 ยกนะครับ ฟังดูก็ได้นะ เนี่ย 2 3 ยก โอ้จังหวะที่ 4 4 ยกนะ จังหวะ 4 ยก เนี่ยผมจะทำการ Copy โดยถ้า Copy มาทั้งหมดนี่นะ3ตัวเนี่ยนะครับ3ตัวเนี่ย A D G เนี่ยนะครับ A 2 D 7 G 2เนี่ย ผมจะ Copy มาหมดเลยโดยการกด Multi Select Multi Select นี่ ก็คือการอาบ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์คือการอาบดำนี่แหละนะครับ อาบดำแล้วก็ทำการ Copy ปุ๊บ กดหนึ่งครั้งแล้วก็กด Multi Select ออก กดออกเลยนะครับ แล้วเราก็มา Copy มาวางไว้ที่จังหวะ ที่ 2 ในจังหวะ 1440 นะครับ กดวาง ปุ๊บมันก็จะอยู่ตรงนี้ นะมันจะเป็นเลข 1440 เลยทันที 3 ตัวนั้นนะครับที่เรา Copy มา มันที่เรา Copy มาเป็นจังหวะ 960 แต่เวลาเราวางนะครับเรามาวางใส่ ในจังหวะที่ 1440 มันก็จะกลายเป็นจังหวะ 1440 เลยทันทีนะครับ ฟังดูนะครับ เนี่ย มันก็จะมีจังหวะเพิ่มขึ้นมา1จังหวะนะครับ นี้ในจังหวะที่3เนี่ยนะครับ ผมต้องการให้เป็นจังหวะที่3แล้วก็จังหวะย่อยก็คือ เป็นจังหวะ440 480 480แล้วก็สร้างในจังหวะ480 1ตัว นะครับ เสร็จแล้ว ผมก็เอาตัวเดิมนี่แหละนะฮะเอาตัวเดิมที่ผมวางเมื่อกี้เนี่ย3ตัวเนี่ย3ตัวนี้ ก็ทำการ select 3ตัวนี้ ด้วยการ copy แล้วก็กด มัน select ออก ก็เลื่อนมา นี่ในจังหวะ480ที่ผมสร้างเมื่อกี้นี้ก็แพดเลยทันทีวางเลย มันก็จะเป็นจังหวะ480กันทั้งหมดนะครับตอนนี้นะ ตอนนี้มันก็จะเลื่อนนิดหน่อยนะครับตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะทำการเลื่อน ในจังหวะ500ก็ไม่มีปัญหานะครับไปแค่20มันก็เป็นการเหลื่อมกันในการดีดกีตาร์สายมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ฟังดู นี่ ต่อไปผมต้องการให้เป็นอยู่ในจังหวะยก ของจังหวะที่3เนี่ย จังหวะยก อันนี้จังหวะยกจะเป็นจังหวะที่960นะครับ ในจังหวะที่3นะครับผมจะทำการ Copy เหมือนเดิมครับ Copy ตัวนี้แหละ สุดท้ายเนี่ย แล้วก็หมุนไปที่จังหวะ960 960สักหนึ่งตัว960สักหนึ่งตัว แล้วก็ ทำการ Copy ตัวเดิมเมื่อกี้เนี่ย480เนี่ยมา กด Multi Select แล้วก็ กด cursor ลงมา3ตัว นะครับ เอา3ตัวก็พออันนี้เป็นเสียงเดิมเดี๋ยวผมจะทำการลบออกอยู่ Copy แล้วก็กด Select ออก เลื่อนลงมาให้อยู่ในจังหวะที่960แล้วก็กดวาง เนี่ยมันก็จะทับกันเลยนะครับฟังเสียง อันนี้คือห้องที่1นะครับ ห้องที่2เดี๋ยวฟังห้องที่2ถัดไป ห้องที่2เราก็ต้องทำการแก้ไขเหมือนเดิมนะครับ ทำการแก้ไขในจังหวะที่2เนี่ยในจังหวะที่2แล้วก็ เอาจังหวะตรงนี้มา ผมจะเอาจังหวะที่3ยก มาเพราะมันมี3ตัวไม่อยากให้ เวลาเราตีกีตาร์เนี่ยเวลาเราดีดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวสายได้ไม่หมดนะครับ เราอาจจะเกี่ยวได้ประมาณสัก2 3 ถึง 4สายเนี่ยอันนี้มันมีอยู่4สาย นะแล้วก็ copy มา โอ้เดี๋ยว มันมีจังหวะหรือยังอ๋อมีจังหวะแล้วเนี่ยนี่จังหวะ 1440 แล้ว ก็ทำการกด copy แล้วก็กดออก มันติด select ออก ทำการวาง เลยปุ๊บ มันก็ได้จังหวะ ยก พอดีนะครับ ในจังหวะ3ที่3 480มันไม่มี480ไม่มีก็ทำการสร้างขึ้นมาใหม่โดยการ Copy อันสุดท้ายเนี่ย Copy อันสุดท้ายลอกมา แล้วก็เปลี่ยน เป็นจังหวะ480จังหวะ480เสร็จแล้วเราก็ทำการ Copy ผม Copy อันเดิมนี่แหละใกล้ๆกันนี่แหละ3ตัว กด Multi Select แล้วก็เลื่อน cursor ลงมา แล้วก็ทำการ Copy กด Copy แล้วให้กด Multi Select ออก เลื่อนขึ้นไปในจังหวะที่480แล้วก็กดวาง นี่ก็จะได้ มา3ตัว ฟังทั้งหมด ทีนี้ไอ้ตัวสุดท้ายของห้องที่2ในจังหวะที่4เนี่ย นะครับ ผมอยากให้เป็นลงขึ้นลง ลง ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะลงขึ้นเนี่ยนะ มันจะอยู่ในจังหวะ960และ จังหวะ1440แต่อันนี้1440นี่เขาทำมานี่คือการลูดสาย วีบวีบนี่ นี่นะวีบนี่เขาทำรูดสายนะ ก็เหลือไว้ก็ได้นะครับเหลือไว้ นะ เหลือไว้แล้วก็ทำการ Copy เวลา Copy วางทีนี้ระวังนะครับระวัง อย่าให้จังหวะเกิน นี่จังหวะที่เขาให้มานี่นะตรงนี้นะครับ ซูมไปดู เขาให้มานี่232ถ้าเกิดว่ามันเกินไปเกินห้องไป มันจะมีผลต่อตรงนี้นะครับตัว n เนี่ย ถ้าเกิดว่าเลข n เนี่ยมันเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ เลข00เปลี่ยนไปแล้วมันจะไม่วน มันจะไม่วนซ้ำมันจะไปหยุดชะงักนะครับเพราะนั้นอย่าให้เลขตัวนี้ มันเป็นเลขอื่น อย่าให้เกินถ้าเกินตัวนี้มันจะไปดันตัว n ตัวนี้นะครับ ตัวจบเนี่ย มันห้องที่3เนี่ยมันจะจบแล้วก็มันจะวนไปห้องที่1อย่าให้มันเกินเพราะฉะนั้น เราทำการ copy เราจะต้องดูว่า เลข เอาเลขที่มันไม่เกินจังหวะนะครับ ถ้าเกินจังหวะจาก มันเหลือจังหวะแค่480นะครับมันจะเกินไปห้องใหม่เพราะนั้น ถ้าไม่อยากเกิดปัญหาก็เอาตัวนี้มาก๊อปตัวนี้ ก๊อปตัวสุดท้ายเนี่ย วางเลย ปุ๊บ ค่อยเปลี่ยนตัวโน้ตเอา เปลี่ยนตัวโน้ต ในการ mute ในจังหวะเนี้ยผมจะทำให้มัน mute มันจะอยู่ octave ที่7แต่อันนี้เป็น octave ที่8นะครับ ให้อยู่ octave ที่7ตัวไหนก็ได้ อันนี้การเคาะ อันนี้เป็นการ mute นี่ก็ได้ เสียงก็จะแตกต่างกัน เนี่ยผมชอบตัวนี้ C7 ครับ แล้วก็ Copy มาอีกหนึ่งตัว Copy มาหนึ่งตัวจะ ให้มันอยู่ในจังหวะ960เนี่ยมันจะขึ้นไปอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ มันก็จะเป็น เดี๋ยวให้มันเรียงกันเดี๋ยวจะทำให้มันเรียงกันนะ เพิ่มไปสักหนึ่งเสียงก็ได้ เรียงกันตัวนี้960แล้วก็1440มันก็จะเป็นลงขึ้นลงฟังเสียง จึกจึกจึกเห็นไหมมันจะดังจึกจึกจึก นิดหน่อย พอได้ แล้วถ้าพอใจก็ทำการเซฟแต่ไม่พอใจก็ Dynamic นี่คือ Dynamic คุณจะทำให้มันเสียงเบาเสียงดัง ก็แล้วแต่ นะครับคือทำการตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเซฟครับ กดเซฟตั้งชื่อใหม่ก็ได้นะครับหรือตั้งชื่อเดิมก็ได้ ผมตั้งตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็กด Step Edit ออกไป อย่าเพิ่งกด Exit นะ เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยอย่าเพิ่งกด Exit ออกไปนะครับให้กด Step Edit ออก เข้าสู่หน้าจอของ มัน MIDI Multi Pad Record นะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ให้กด คำว่า repeat คือให้มันวนนะครับ repeat คือวน ส่วนปุ่มนี้ chord match chord match ก็คือมันจะ เวลาเราเปลี่ยนคอร์ด ในมือซ้ายเนี่ยมันจะเปลี่ยนคอร์ดให้เรา นะครับ เราจะต้องกดปุ่ม on ในกลุ่มปุ่ม repeat นะครับกดปุ่ม on แล้วก็ chord match กดด้วย ถ้าเกิดว่าเราไม่กด สมมติว่าเราไม่กด chord match มันจะเป็นยังไงนะครับ เวลาเราเล่น เซฟก่อน ตรงนี้นะครับปุ่มที่1ที่เราสร้างไว้ มันย่อขยายแต่แค่นี้นะคีย์บอร์ด สมมติว่าจังหวะมา เนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนคอร์ดให้ เวลาเราเปลี่ยนคอร์ด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา กดปุ่ม on ตรงที่ chord match เนี่ยนะครับ มันจะเปลี่ยนคอร์ดให้เราเลยนะครับ เวลาเรากด เนี่ย กดมือซ้าย C ก็จะเป็น C ตามเราเลยคอร์ด F G minor ก็ได้ ทีนี้ในความพิเศษของมันก็คือ เวลาเราเล่น จังหวะ มันจะลงจังหวะที่หนึ่งให้เราเลย กดตรงไหนก็ได้นะครับ ถ้าไม่ลงเข้าจังหวะมันจะรอจังหวะ นะมันจะรอจังหวะให้เข้ากับจังหวะเสียงกลองพอดี ถ้าเกิดว่าเราไม่กด คอร์ด match เนี่ยมันจะพอกดปุ๊บมันจะเล่นทันทีนะครับ แต่อันนี้มันจะรอจังหวะ จังหวะกลองมาสโลว์กดรอเลยก็ได้ พอกดหยุด มันก็หยุด นะฮะพอเรากด stop มันก็จะหยุดนะครับ หรือกด end เนี่ยมันก็ หยุดเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมใช้ อยู่ในเครื่องนะครับ จังหวะอยู่ในเครื่อง end มันอาจจะเล่นต่อนะครับ มันไม่ได้หยุดเลยไม่ได้สร้าง เอาตัวที่ผมสร้างไว้ก็ได้นะครับเช่น จังหวะ begin นะ มันถึงจะหยุดเลย อันนี้คือหยุดเลย ดูนะครับ เดี๋ยวทำการล็อกคอร์ดอื่นๆออกก่อน ผมอยากได้ยินเฉพาะเสียง กีตาร์โปร่ง เดี๋ยวเอาเบสออกก่อน จบ จะตัดเลยทันทีเลย เราไม่ต้องไปกด stop ใน Multipad พอ กด end มันก็จะจบให้เราทันทีนะครับ อันนี้คือประโยชน์ นะ ซึ่งว่าผมว่ามันเนียนกว่าที่เราจะไปสร้างคอร์ดในนี้นะครับ สร้างคอร์ดในนี้มันเนียนกว่า เวลาเราเล่นเรากดคอร์ดที่เราสร้างเอาออกเลยก็ได้นะครับ นะถ้าเกิดว่าเราอยากได้กลิ่นไอของกีตาร์โปร่งนะ อันนี้คือประโยชน์ของมันของคอร์ดใน Multipad นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ กลับไปดูตั้งแต่เริ่มต้น กลับไปดูเรื่อยๆทำการ Copy เหมือนผมที่สร้างไว้ก็ได้นะครับนะหรือใครอยากได้ก็ ผมจะส่งไฟล์ ที่ผมสร้างไว้ให้ได้นะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ